ค่ะมื้อนี้เราก็มาอยู่ป่าบัวเนาะค่ะ มาหาแนวกินแลงค่ะ มาหางมบักหอย หอยในน้ำ เฮามาเบิ่งว่าสิได้บักหอยไปอ่อมบ่มื้อนี้ ว่าไงค่ะ
ปลาตีนน้องเลย
มาแบบไง จ้ะ หอยจูบจ้ะ
อ่อมหอย โอ้
ตัวน้อยไง
คุณบ่ล่ะเนาะ แต่ก่อนได้จังคัด
บรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาเฮาเนาะ อันนี้เป็นหนองอยู่ข้างเถียงค่ะ หนองบัว
โอ้ย หน่วยใหญ่ครับ
หน่วยใหญ่เนาะ นี่ในน้ำ
งามครับ อู้ หน่วยใหญ่แฮง มึงใส่ มึงใส่ปมือ
เก็บหอย
งามเป็นหนึ่งเดียว อ้อ ตัวนี้ตายแล้ว
บักหอยขม ภาษาภาคกลาง ภาษาอีสานบักหอยจูบ มันอยู่ในน้ำมันสิละจ้ะ เฮาก็หางมเอา คันน้ำขุ่นจะแม่นบ่เห็น
หน่อยๆ บ่เอา คัดใส่ กินบ่แซ่บ
อยู่ทั้งขอก็เก็บคือกันมันหลาย จ้ะ หอยจูบ
หน่วยนี้ใหญ่แฮง
ใหญ่แฮงเอ้ยนะ
ใส่ไหม ใส่อีก เอาขา เอาตีนคีบ เออ เสียมก็เอามาลงทางนั้นนี่ที่สิเอา เออ มา มา มา
แห้งๆ กว่านั้นสิคุณ หอยเลย
ประตูคือบ่ใส่รองเท้า
เขาบ่มีรองเท้า
ใส่บูทบ่ น้องนาวามากับย่า มาเร็ว
แล้วเก็บได้ประมาณนาทีหนึ่ง ได้ถ้วยหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ
นาวา พี่นนท์วันนั้นไปหาอีโม่ จ้าผู้ใดเอายาเสียให้ตายเลย มีแต่หอย ฮะ นั่นดีน่ะ ไข่หอย โอ้โห
ไอ้หอยแนวพอน้ำมือ หูดอยู่
บักหอยอยู่ในน้ำ
นิ้วน้อยนั่น
นี่ดีเห็นอยู่บ่
มันกำลังไต่
นี่ อุ้ยเบิ่งไกลๆก็ได้ย่า
หอยจูบนะ
นั่นแนมไปที่ละนั่น เห็นแล้วบ่
หอยจูบอยู่ในน้ำ
หอยก็มีเลย อันนี้
หอยจูบอันนี้สองตัว
เห็นอยู่บ่
หลายหลายจ้ะ
นั่นนั่น
หลายแห้ง
พี่นนท์ไม่ได้เก็บหอยเลย พี่นนท์ทำไม
หอยจูบ บ้านเฮา
เดี๋ยวหมกไฟนะว่า
เอาไปออมหรือว่าเอาไปต้มกินก็ได้จ้ะแล้วแต่ผู้มัก
อุ้ยบักหอยเว้ยหลายเว้ย หลายหลาย เด้ เบิ่งเบิ่ง อู้บักหอยหน่วยใหญ่ ฮะ เห็นอยู่บ่ บักหอยหน่วยใหญ่เห็นอยู่บ่
หอยถึงใบบัว
ยืนที่ละ ยืนถ่ายงาอย่าไปเด้อ ยืนถ่ายงาไปมาให้เด้อ
ว้าว
คักตัว
จุ๊บนี่
อู้หอย
มัน แดดลมลมตกแล้วมันก็สิเริ่ม อัน เริ่มกลับลงน้ำเลิก
ปู
ปูหิน อันนี้ใส่ ตำบักหุ่ง
โอ้ดูดิ
แต่ว่าเฮาบ่กินหรอกครับเฮาบ่เอามื้อนี้เฮาบ่ได้มาหาแน่เนาะ เฮาปล่อยไป
มาหาบักหอย โอ้ข้าวเดียว พอถึงหานาทีได้แบบหลายถ้วยใหญ่เลยค่ะป้าตัน
อันนี้เชอรี่ดอกนี่เชอรี่แล้วหอยปัง
เอาไปออม
ครับ
ใส่ใส่ ให้ตัวบักใหญ่เลยโอ้
แม่สอน
นี่ โอ้หอยหน่อยนี่หน่อยบักใหญ่นึงพอ นี่
เอ้ยนี่บ่ นี่ก็ใหญ่โอ้นี่ก็ใหญ่
ยังมีอีก ไหน
ย่างบ่ได้แม่
หน่อยใหญ่ครับ
ถ้าหอยจูบซ้ำนี่ถือว่าใหญ่แห้งแหละ
ครับ
ไปหาแม่น้องด้วย
แม่ซอยพ่อเก็บหอยอยู่ครับ
เราไปหาแม่น้อง
เดี๋ยวไปเอารองเท้ามาให้ยืมเด้อ เออยืนถ่าย
อีกจะได้คายเธอเดียว
ถูกแล้ว ค่อยๆเดินมากับย่าก็ได้เดินมา นี่
เออ ตัวบางใหญ่คือกันล่ะ
หน่วยบักใหญ่หนึ่งจะหอยจูบ อยู่น้ำตื้นๆ
แม่มาบอก
ครับ
มาบังคับแม่ แม่มาบอก
พี่นนท์ไม่เห็นได้เก็บเลย
พี่ว่าเห็นมากเลย
ใช่พี่วาเห็นแต่พี่นนท์ไม่เห็น
หอยจูบ
เห็นบ่นี่ ฝุ่นนี่มันเข้าไปใต้โฮมแล้ว
เดี๋ยวเอาไปกัน เอาไป
เก็บแป๊บเดียวได้แบบหลายจ้ะ บักหอย หน่อยแนวนี้หอยปรัง
หอยไหน
อ๋อหอยใหญ่ก็หอยใหญ่ หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่ก็หอยใหญ่
หอย
หอยใหญ่
คือกัน
โอ้พี่เป็น เข้าแล้วค่ะเปิดใบตอง
พี่บ่าจอยพออ่ะ
โอ้ยหลุดมือ
โอ้เก่งเก่งหลายพี่บ่าเก่งแฮง
นี่มือเด้อ มันต้องยืนทางแม่จังเห็น
เฮ้ย
ไปหาแม่เด้อ
น้องนาวา โอ้ตาย น้ำมันน้ำอันนี้ มันเลื่อนลงไปเลย ไหลลงไปโหลดห้วย แนวนี่ตกน้ำแน่แน่น้ำขี้ตม บ่แม่น
บรรยากาศยามแลง หาเก็บหอยจูบจ้ะ หอยจูบหอยขม เอาไปออม บรรยากาศดีลมพัด เย็นสบายบ่หนาว
น้ำตีแห้งๆนี่มันถิ่มโตเลยเลย มันโหนะ
ขาแห้ง เห็นบ่ลูก โอ้ได้แบบหลาย ออนซอน
หนูว่าหลายๆตัว
ครับผม หลังจากที่เฮาได้บักหอยแล้วเนาะเฮาก็สิมาหาผัก ใส่ออมนำกันเนาะครับ นี่ แม่นเบิดครับผักกะแยงเนาะ
อยู่ภาคอีสานก็เอิ้นผักกะแยงอยู่จังหวัดอุบลก็เอิ้นผักกะแยงเด้อ แต่ว่าอยู่หม้องอื่นภาคเหนือหรือว่าภาคใต้บ่ฮู้ว่าก็เอิ้นผักหยังเป็นผักที่มีกลิ่นฉุนค่ะ นี่ค่ะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ใส่ต้มกบใส่ออมใส่หยังอาหารอีสานนะคะ ใส่แทนใบแมงลักหรือว่าผักอีตูค่ะถ้าใส่ตัวนี้แล้วบ่ต้องใส่ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักค่ะ หอม หอมหอม บางคนบ่มักก็สิว่าขิวหรือว่าเฮาเผาปลานึ่งปลาเฮาก็ใส่ผักกะแยงได้จ้ะเฮาก็บ่ต้องใส่ผักขึ้นฉ่ายผักชีนี่เฮาก็บ่ต้องใส่ อันบรรยากาศยามแลงเกี่ยวข้าวแล้วก็หาย่างเก็บผักกะแยงจ้ะบรรยากาศดีดี ผักกะแยงก็หลายหลาย กำลังงามจ้ะบ่ทันได้ มันบ่ทันได้แล้งเนาะผักมันก็เลยยังงามอยู่ ก็เลยมาเก็บไว้ไปกินอยู่บ้านจ้ะ เก็บนำทุ่งไร่ทุ่งนาฮะ หลาย แต่ว่าบ่ได้เอาเสียมมานำเพื่อสิได้ขุดไปปลูก ดึงขึ้นมาดินมันแก่นนะจ๊ะ มันก็ได้แต่การมัน เดี๋ยวเราไปหาหยังเก็บผักกะแยงกันเลยจ้ะ เก็บได้หลายหม้อง พี่นั่นนะ ผักกะแยงเบิดเลยแต่ว่าเราก็เลือกเอาแต่อันงามๆ หอมหอมจ้ะ ใส่ต้มปลาใส่ออมนี่ก็แซ่บแซ่บจ้ะ หอม ฮะเบิ่งชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ผู้ใดอยู่เมืองกรุงบ่ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำพ่อน้ำแม่ เฮ็ดงานกรุงเทพกะ ชมคลิปวิดีโอนี้เด้อค่ะ พามาย่างเลาะ
ลมกำลังแฮงครับ
ลมว่อยๆจ้ะที่เข้าหน้าหนาว อากาศดี ปีนี้ก็เป็นตะแลงแห้งอยู่จ้ะเพราะว่าลมแต่หัวปีปีนี้สิเริ่มอากาศเย็นกว่าทุกปีนะจ๊ะ อากาศมาเร็ว อากาศลมว่อยๆแนวนี้มาเร็ว ทุกปีนี่จะมาช้า ใส่ต้มกบก็สิแซ่บต้มกบต้มปลาเนาะจักหน่อยก็ว่าตึกแห
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปตึกแห เขาบรรยากาศนะครับเริ่มน้ำไอ้เกี่ยวเขาแล้วนี่เราก็ต้องไปตึกแหเนาะปลามัน ขอนแล้วก็ลงสาช่วงที่น้ำกำลังเริ่มลดครับ
ตึกแหสูบปลาแล้วแต่บ้านไผบ้านเรา งามจ้ะผักนี่ก็บ่ได้ซื้อหาเก็บนำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะถ้าอยู่กรุงเทพเฮาก็ซ้ำนี่ก็สิประมาณ10 บาทนะคะ ซ้ำนี่ อยู่นี่บ่ได้ซื้อหาเก็บเอง หอมแห้งจ้ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน หาเก็บผักนำทุ่งไร่ทุ่งนา ได้ วัตถุดิบครบแล้วเนาะอ่อมหอย ก็สิมีปักหอยหอยจูบ หอยปังหน่วยใหญ่ๆนี่หอยปังเด้อจ้ะบ่แม่นหอยเชอรี่จ้ะ หอยจูบหอยปัง แล้วก็เอาบกบวบไปออมใส่น้ำกันค่ะ อันนี้ผักกระแยงค่ะ ผักกระแยงที่ไปเก็บมาจ้ะได้หลายหลาย นี่วัตถุดิบพร้อมแล้ววันนี้เราก็จะไปออมกินกันค่ะ โอ้ยดีหลายอยู่นำบ้านนอกเฮาอยู่ตรงไร่ตรงนาเฮาอีหยังก็บ่ได้ซื้ออยากออมหอยก็ไปหาเก็บมากิน อยากได้ผักกระแยงก็ย่างลงไปทุ่งนา ไปดกเอาขึ้นมา ถ้าว่าบักบัวก็มีอยู่ในหัวในสวนค่ะบ่ได้ซื้อ ดีหลาย ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็จบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ บรรยากาศสบายๆค่ะอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ในช่องของช่องสบายๆสไตล์หนึ่งต้นค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม